เอาละครับวันนี้จะมาสอนเข้าเซิร์ฟ Minecraft มือถือและคอมเลยนะครับ ได้ทั้งมือถือทั้งคอมเนาะเซิร์ฟนี้เล่นด้วยกันได้นะครับ ก่อนอื่นถ้าคุณเล่นมือถือคุณจะต้องทำการล็อกอิน Xbox ก่อนนะครับ ก็ต้องซื้อตัวเกมแท้นั่นแหละ แล้วจากนั้นก็กดไปที่คำว่า Play กดที่คำว่า Server เลยนะครับ และจากนั้นเนี่ยให้กดคำว่า Add Server นะทุกคนนะ แล้วก็ให้ใส่อันแรกอะไรก็ได้ครับ ใส่ที่จำได้ครับจะได้เข้าเซิร์ฟถูกนะ จากนั้นก็ให้ใส่ Server Address อันที่ สอง ครับ อันที่ สอง เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ตามนี้เลย หนึ่งศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ใส่จุดนะครับ หนึ่งสองเก้า นะครับผม แล้วก็จุดนะ แล้วก็ หนึ่งสามแปด แล้วก็จุดนะครับทุกคนแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กดคำว่า save port ครับ เป็นพอร์ตเดิมทุกคน หนึ่งเก้าหนึ่งสามสอง ไม่ต้องเปลี่ยนนะ พอร์ตเดิมแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่พี่ยังไม่ได้อัปเดต Minecraft เนาะ เล่นในโปรแกรมไหน ไม่ต้องเล่นในโปรแกรมไหนครับ เราต้องไปซื้อเองครับ หนึ่งพัน บาทครับ ต้องต้องไปซื้อ หนึ่งพัน บาทครับ ไม่มีโปรแกรมให้เล่นครับ โอเคครับ เข้ามาใน Java นะครับ หนึ่งจุดสิบเก้า เนาะ ก็ หนึ่งจุดสิบแปด ก็น่าจะเข้าได้อยู่ครับ มันเป็นปลั๊กอิน แต่แนะนำเป็น หนึ่งจุดสิบเก้า ดีกว่า ก็แค่กดเลือกเวอร์ชันใหม่ แล้วก็กดเข้าเกมแค่นั้นเองไหมครับ คอมมันไม่ยากครับ กด multiplayer ครับผม และจากนั้นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้คุณผู้ชมใส่ตรงนี้เลยนะครับ ชื่อเซิร์ฟเนี่ยจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ ตั้ง เอ วี โอ สุดหล่อดีกว่า เออ นี่ แล้วก็ server address อันที่สองครับ บรรทัดที่สอง ของคอมจะไม่มีบรรทัดที่สามนะครับ ตัดออกไปเลย บรรทัดที่สองก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับ ใส่ หนึ่งศูนย์สองจุดหนึ่งสองเก้าจุดหนึ่งสามแปดจุดเจ็ดห้า ครับ เขียนอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว แล้วก็กด done ไปเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวจะสอนล็อกอินนะครับ ทั้งมือถือทั้งคอมเนี่ยจะต้องสมัครก่อนเนาะ เข้ามาปึ๊บ พอเข้ามาแล้วทุกคนก็จะต้องทำการสมัครก่อนนะครับ โอเคครับ พอทุกคนเข้าเซิร์ฟมาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเดินได้นะครับ เอ้ย ติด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  อยากเดินโว้ย ก็ให้ทุกคนพิมพ์ว่าเข้ามาครั้งแรกนะ มีครั้งแรกแล้วก็ครั้งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งแรกพิมพ์ทับ R E G นะครับ แล้วให้ทำการเว้นวรรคนะครับ แล้วก็ใส่รหัสไปเนาะ สมมติว่ายกตัวอย่างเป็น หนึ่งถึงหก แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เว้นวรรคอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้คือยืนยันรหัสนะครับ ก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปนะครับ แล้วกด enter ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเดินได้เนาะ ทีนี้ถ้าทุกคนเลิกเล่นเกม แล้วทุกคนกลับมาเข้าอีกรอบ กลับมาเข้ารอบสองขึ้นนะครับ รอบสองรอบร้อยรอบล้านที่เท่าไหร่ก็ช่างมัน ต้องทับแบบนี้ครับ ทับ L แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งที แล้วก็ใส่หนึ่งถึงหก สมมติว่ารหัสที่น้องๆตั้งเองนะ ตั้งเองนะ ตั้งเอง ไม่ต้องตั้งตามพี่นะ เดี๋ยวมันจะโดนแฮ็ก และจากนั้นก็กด enter ไปนะครับ แต่ถ้าคุณใส่ผิด คุณจะหลุดออกจากเซิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณใส่ผิดคุณจะจะหลุดออกจากเซิร์ฟแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล็อกอิน ไอ ดี ผมแป๊บหนึ่ง สมัครเองนะครับ ไม่ต้องถามว่าพี่ครับ รหัสอยู่ไหนครับ เออเราต้องใส่เองนะครับผมนะ นี่ครับ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเดินเล่นได้ทั่วไปเนาะ ปกติเลย เราก็จะเห็นว่าฝนมันตก แต่ฟ้าฟ้ามันไม่ผ่าเลย มันไม่มีฟ้าผ่าสักที ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็ช่างมันละกันเนาะ โอเคสำหรับวิธีที่จะเข้ามาหาผมนะครับ เดี๋ยวจะสอนก็คือให้ทำการทับ ที พี เอ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ ใส่ชื่อผมเข้าไปนะครับ O S H A W A T T Z ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด enter มันเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมพิมพ์ว่า เอฟ ซี ครับ F P A V O แบบนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่เห็นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรับนะครับผมโอเคปะพิมพ์มาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ เอฟ ซี มาด้วยเดี๋ยวพี่รับ แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยถ้ามันติด protect ขุดบล็อกไม่ได้นะครับขุดบล็อกนู่นบล็อกนี่ไม่ได้ก็เดินออกไป สามร้อยบล็อกครับเดี๋ยวก็ขุดได้แล้วครับไปสร้างบ้านอยู่เลยแค่นั้นแหละเสร็จแล้วครับสำหรับวิธีเข้าทั้งมือถือทั้งคอมล็อกอินมือถือคอมก็เหมือนกันเลยไปละหายตัวฟิง